โยก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Epic Pirates กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับหาดาบกันอีกแล้วนะครับ เอาจริงผมคิดว่าจะเก็บดาบให้ครบก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำแต่ว่า หลังๆนี่บอสมัน drop ของโคตรยากเลยนะโดยเฉพาะดาบใหม่นะครับแล้วก็อ่าตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็เนี่ยมันมีดาบยามาโตะยามาโตะนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอันนี้หรือเปล่าเป็นกระบอกว่า คือมันจะมีกระบองสองอย่างคือกระบองของไคโดกับไอกระบองของยามาโตะซึ่งผมว่าน่าจะเป็นกระบองยามาโตะซึ่งมันเป็นของใหม่ ใช่ครับ ไอ้บอสเก่ายังไม่ได้เลย <laughs> ไอ้บอสเนี่ยผมยังตีไม่ได้เลย เก้าอี้ก็ไม่ได้ ดาบก็ไม่ได้นะครับดูจากตังก็รู้แล้วก็ตีก็ไป ก็ได้คำว่าตีก็ไม่ได้เขาเรียกว่าแบบ bug แบบอากาศคือแบบว่าเรามันตกน้ำนะเลย ซึ่งก็หลายตัวเลยนะ ก็ไม่ drop อะไรเลยนะครับนะเก้าอี้ก็ไม่ drop นะดาบก็ไม่ drop นะแล้วก็จะมีของใหม่มาน่าจะเป็นกระบองยามาโตะนะก็ตามชื่อเกมที่มีเขียนเอาไว้นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะอย่าเพิ่งหาละกันนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมยังไม่พาหาเจ้าพวกนี้เพราะว่าผมยังไม่มีนะครับมันเกิดเกินไม่ drop ไปกูเลยนะอ่ะอ่ะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนหานะก็ มีนะครับกระบองนี่นะกระบองไคโดดาบแชงนะครับ แล้วก็ซาโบแล้วก็คลิปนี้นะครับนะเผื่อสั้นไปนะผมก็จะมารีวิวผลด้วยแล้วกันและหนึ่งก็คือผลไฟนะครับ แล้วก็สองก็คือผลอ่าผลแสงนะครับนะโอเคมาเราเริ่มอย่างแรกเลยก็คือ ดาบแชงนะครับนะดาบแชงเนี่ยวิธีการหาให้ทุกคนมาที่เกาะทะเลทรายเกาะนี้นะครับ อยู่ข้างประมาณด้านซ้ายนะครับเนี่ยด้านซ้ายของเกาะแล้วก็จะเจอเกาะทะเลทรายตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนขึ้นไปบนปราสาทตรงนั้นนะครับ จะมี เอ็น พี ซี ซึ่งมันจะเป็นดัมมี่นะครับนะ นี่นะครับจะเป็นตัวแบบนี้นะครับนะถ้าเราทำการตีไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะ drop ดาบแชงนะครับก็แค่แหละครับตีไปเรื่อยๆนะ ใช่ก็แค่ตีไปเรื่อยแค่แหละนะครับ <laughs> แล้วก็ อ่ะต่อไปครับเป็นกระบองนะเอ้ยเอาเป็นกระบองซาโบก่อนแล้วกันนะกระบองซาโบให้ทุกคนขึ้นไปที่เกาะลอยฟ้านะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีจุดขึ้นหรือเปล่านอกจากการบินขึ้นไปซึ่งผมไม่เจอนะครับนะก็เลยบินขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะ แนะนำว่าไปหาผลที่บินได้แล้วกันแบบสปินก็ได้นะครับนะได้เหมือนกันนะ แล้วก็ออกง่ายด้วยสปินนะผลผลมันก็เกลือนะ โอเคนะครับแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนตรงนั้นนะครับ โอเค แล้วก็เจอ เอ็น พี ซี ที่ขายกระบองซาโบตรงนี้นะครับ ราคาที่ประมาณ ห้าแสนนะครับนะ แต่ว่าผมซื้อไปแล้วเลยกดไม่ได้นะครับ โอเค ต่อไปก็คือกระบองไคโดนะครับ นี่นะ เป็นกระบองไคโดนะครับ ให้เราไปที่เกาะ อ่า เกาะที่เราตีโอเด้งเขาเรียกว่าเกาะอะไรวะ เกาะวาโนะ เออ ใช่ใช่เกาะวาโนะ โอเคแล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับที่เกาะวาโนะนะครับนะก็ให้เราทำการนะครับตีโอเด้งนะครับทั้งหมดเอ่อห้าสิบตัวนะครับตีโอเด้งไปเรื่อยครบห้าสิบตัวนะแล้วก็วิธีการรับกระบองก็มาตรงนี้นะครับจะมีไคโดนะครับยืนอยู่ตรงนี้ประมาณเออถ้าแบบว่า เออนี่แหละมั้งเออนี่แหละนะครับนี่ไง อ่ะเนี่ยครับจะมีไคโดอยู่นะแล้วก็กดจิ้มไปเลยนะครับนะแล้วก็ทุกคนก็ได้กระบองมาใช้แล้วนะครับเอาไม่ใช่นี้ดีกว่า โทษทีลืมเปลี่ยน อ๋อใช่ลืมเลย ดาบแชงก็มี skill ด้วยเนาะเนี่ย นี่นะแต่ว่าน่าจะมีแค่ skill เดียวนะครับ กระบองซาโบเดี๋ยวนะมีหรือเปล่าวะยังไม่เคยลอง กระบองซาโบนั่นโอ้มีนะครับ ประมาณนี้นะเป็นลมนะครับ แล้วก็กระบองไคโดก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับโอเคมา เรามาเริ่มรีวิวผลเลยแล้วกันนะเริ่มมาที่ผลไฟนะครับ โอเคที่ผมก็ใช้อยู่นะ อ่ะมันจะมีทั้งหมดประมาณอ่า สองสาม skill บ้างถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะเริ่มที่ skill Z เลยแล้วกันนะ เป็นการปาบอลไปนะครับ skill X เสาเพลิงนะครับ skill C เป็นการบินนะครับ มีประมาณสาม skill อะไรมั้งอ๋อ มีสี่ด้วย มี V โอ้ V เดี๋ยวนะมี V V ด้วยเหรอเอ้ยกูไม่ใช้เลยนะ <laughs> ไม่มีเพิ่งรู้มี skill V ด้วยเล่นมาตั้งนานนะครับ ปกติไม่ใช้ปกติผมใช้แค่อันนี้นะเนี่ย skill Z เนี่ยล่อบอสนะแล้วก็ skill C ก็บินนะครับ X กับ V นี่กูไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> เพิ่งรู้ว่ามีด้วยนะ โอเคมาผลต่อไปก็เป็นผลนิกะนะครับผลแสง ปิกาจูไอ้น้อง กินเลย โอเคมาเริ่มที่ skill แรกนะครับ skill Z โอ้ไกลอยู่เนี่ย skill X เฮ้ยตรึง skill C เป็นการบินแต่ว่าเลี้ยวไม่ได้นะครับนะ โอ้ติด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 เอ้ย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 อะไรเฮ้ยเฮ้ยน้องเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเสียตัวเป็นไรเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อเกมดี reset ตัว โอเคครับในคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะบ๊ายบายครับทุกคนจุกรู ไอ้น้อง รัก โอ้ยไม่ตายได้ไงวะโอ้ใช่ลืม <laughs> กูไม่เอาผลนี่หว่า <laughs> ก็ว่ามันไม่ตายโอ้ยเหี้ยเขินเลยสัส